ตอนนี้เราก็ทำงานด้านจิตใจ ก็ทำจิตทำใจของเราให้มันชุ่มฉ่ำหัวใจ ด้วยการอิ่มเอิบด้วยพระธรรม พระธรรมคืออะไร พระธรรมคือคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้วชอบแล้วไม่มีใครปฏิเสธ ไม่มีใครคัดค้าน นั่นแหละ พระธรรมของพระพุทธเจ้า ธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมะคือความดีงาม ธรรมะคือความสุข ใครได้ปฏิบัติธรรมคนนั้นมีความสุข ในสังคมในยุคปัจจุบันนี้ทุกคน จำเป็นก็ต้อง วิ่งไปหาธรรม บางทีไม่เคยทำไม่เคยปฏิบัติธรรม เมื่อเข้าไปใหม่ๆมันก็อึดอัดเป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่ถ้าเราทำเป็นประจำเป็นนิสัยเป็นความเคยชินแล้ว การปฏิบัติธรรมมันก็จะง่ายขึ้น ง่ายขึ้น เดินเหมือนกัน จังหวะหนึ่งจังหวะสองจังหวะสามจังหวะสี่จังหวะห้าจังหวะหก ตอนแรกมันก็อึดอัด ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ มันจะเกิดความเคยชินเอง เหมือนกับการนั่ง ก็นั่งดู มีสติ ดูลมหายใจของตัวเองหายใจเข้าหายใจออก ถ้ามันเกิดอาการ เวทนาที่มันเจ็บมันปวด การเคลื่อนไหวของร่างกายเราสามารถที่จะเปลี่ยน อิริยาบถได้ เปลี่ยนโดยมีสติสัมปชัญญะ เปลี่ยนขาก็ได้ถ้ามันปวด แต่ต้องมีสติกำหนดกำกับว่าขณะนี้เรากำลัง ปฏิบัติธรรม เรากำลังนั่งสมาธินั่งทำไมนั่งให้จิตมันสงบ มันสงบไหม ไม่รู้ รู้แต่เพียงว่า เรากำลังมีความสุขกับการปฏิบัติธรรม อึดอัดบ้างเป็นเรื่องปกติธรรมดา ของใจ ใจมันเคยเสพอารมณ์เหล่านี้มันเคยรับอารมณ์เหล่านี้ มันก็ไม่อึดอัด แต่ถ้าใจเขาไม่ได้รับอารมณ์เหล่านี้นั่งมันก็มีอึดอัดบ้างเป็นเรื่องปกติธรรมดา นั่นแหละจึงบอกว่า ปฏิบัติธรรมได้บ้างไม่ได้บ้าง เป็นเรื่องปกติธรรมดา รักษาศีลจะได้ครบบ้างไม่ได้ครบบ้างก็ยังชื่อว่าได้รักษาศีลอยู่ เข้าวัด จะได้บุญบ้างไม่ได้บุญบ้างก็ยังชื่อว่าได้เข้าวัดอยู่ ถ้าได้ทำคุณงามความดีด้วยการ เข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรม มันก็ได้ ส่วนจะได้มากได้น้อยนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ก็ยังถือว่าได้ทำคุณงามความดี ถ้าเรากำหนดไป ใครกำหนดได้ใครนิ่งใครสงบ เหมือนกับที่เราสมาทานนะขณิกะสมาธิ อุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิขณิกะคือความสงบชั่วขณะหนึ่งนะ มันเป็นเพียงจิตสงบชั่วขณะหนึ่งขณิกะ อุปจาระก็เข้าไปเฉียดเฉียดนานหน่อยหนึ่ง ส่วนอัปปนานั้นจะนิ่งสงบอัปปนาสมาธิจะนิ่ง จะมีแต่ลมหายใจเข้าหายใจออกแต่ความรู้สึกของเรามันจะไม่มี เราไม่ต้องห่วงว่าร่างกายมันจะไป มันจะหายไปบางทีร่างกายเราตัวใหญ่บางทีเราร่างกายเราตัวเล็กบางทีเราสูงเราต่ำบางทีเรา เป็นคนตัวใหญ่บางทีเราเป็นคนตัวเล็กนั่นเป็นอุปทานเฉยๆนะนั่นเป็นอารมณ์ของการปฏิบัติกรรมฐานเฉยๆแต่สิ่งสำคัญคือสติเราให้รู้ ว่าเรากำลังทำอะไรจิตของเรากำหนดให้รู้เท่าทันอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นเท่านั้น นี่คือการปฏิบัติธรรม จิตของเราให้ตามให้มันเห็นให้มันรู้อารมณ์เท่านั้น ส่วนร่างกายนั้น บางทีมันจะเป็นแค่อุปทานเฉยๆเป็นอารมณ์กรรมฐานเฉยๆแต่เราอย่าเผลอสติกำหนดอยู่ กับลมหายใจของเรา กำหนดแบบสบายสบาย ถ้ามันเข้าไปสงบนิดนึง มันก็ยังดีนะ ที่ได้สงบนิดนึง นั่นแหละผู้ปฏิบัติธรรมจึงบอกว่าใช้ความเพียรใช้ความพยายามใช้ความอดทน ใช้ความข่มใจ ปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆนี่เป็นการสั่งสมอบรมคุณงามความดี ที่พวกเราทั้งหลายได้เข้ามาสู่ สถานที่ปฏิบัติธรรม ได้เข้ามาสู่ วัดวาอารามได้เข้ามาสู่สถานที่ที่ให้ความสุขกับใจ นับว่า เป็นบุญ นับว่าเป็นกุศลอย่างยิ่ง คนเรามันไม่เหมือนกัน คนเรามันแตกต่างกันบางคนคิดแต่เรื่องบุญทั้งวัน บางคนคิดแต่เรื่องบาปทั้งวัน เห็นไหมมันจะแตกต่างกัน ชีวิตก็แตกต่างกัน การดำเนินชีวิตก็แตกต่างกันบุญก็ไปหาบุญ บาปก็ไปหาบาป ฮะ พวกเราเป็นกัลยาณมิตรพวกเราเป็นกัลยาณธรรม ของผู้มีบุญผู้มีบุญกับผู้มีบุญก็ต้องได้มาพบกัน นะ เพราะว่าคนมีบุญก็ต้องไปหาบุญ